คุณค่านะกว่าเขาจะเรียนจบมาได้ นะแล้วสแกมเมอร์เหล่านี้ก็มาหลอกลวงแล้วก็ นะ พอเขาไม่ไม่ยอมที่จะนะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ก็มีการทารุณ นะมีการทรมานแล้วก็ฆ่า โยนศพทิ้งที่ถังขยะตรงนี้นะครับต้องเอาให้หนักนะฮะ เอาใจช่วยเกาหลีใต้ด้วยนะฮะเอาให้หนัก <laughs> นะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะฮะทักทายกันท่านใดมีประเด็นจะสอบถามสอบถามมาเถอะ เอ่อบางท่านบอกเห็นเห็นท่านดรเนี่ย โพสต์ขายสินค้าเหรอ ก็ก็มีบ้างเพราะว่ากระแสของเจนนี่เข้ามาแรงเพราะว่าผมผมยอดวิวของผมนั้นโดยเฉพาะช่องนิติกรสนองชาตินั้น นะสามล้านกว่าวิวนะภาพรวมนะที่สะสมนะสามล้านกว่าวิว ในช่วงนี้นะผู้ติดตามก็เยอะ แล้วก็ ยอดวิวเนี่ยก็เป็นล้านเนี่ยประมาณสามคลิปแล้ว เนี่ยก็น่าสนใจ อ่ะ มี ท่านใดจะสอบถามอะไรไหมก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องแรก